ทุกคนชมว่าผมชมมันไม่ไหวว่ะไม่อยากทำแล้วว่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง chomchomp พี คลิปนี้นะคะเราจะมาย้อมสีผมกันที่เห็นเป็นสภาพผมนี้นะคะ เพราะว่า ชมอะเป็นคนผมหยักศกใช่ไหมแล้วก็ไปยืดผมมา แล้วทีเนี้ยก็แบบ คือแบบใจอยาก ย้อมสีโรเซ่สีเนี้ย มาตั้งนานแล้ว แต่คือแบบทำใจไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าคนยืดผมอะห้ามฟอกหรืออะไรแบบนี้ใช่ปะ แต่ทีเนี้ยไปยืดผมร้านที่มันแบบไม่ค่อย work อะ แล้วมันก็ผมมันก็ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ก็เลยตัดสินใจลองดู แล้วตรงนี้นะคะก็เป็น แบบ ตอนแรกจะย้อมครึ่งหัว แต่พอทำออกมาแล้วมันดูแบบ ไม่ได้อะ มันต้องแบบทำแล้วทำให้สุดไปเลย ก็เลยนะคะ อันนี้ก็ test แล้วว่า น้องไม่ช็อตนะ เพราะตอนแรกกลัวผมช็อตมาก และทีนี้เราก็เลยตัดสินใจย้อมผมกันค่ะ อันนี้ชมก็ไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วนะ ก็คือเราต้องใช้เสื้อที่แบบเปื้อนได้นะคะทุกคน เราจะเริ่มกันที่หมักน้ำมันมะพร้าวก่อนนะคะ ก็คือ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย มันหมักน้ำมันมะพร้าวแล้วมันจะได้หรออะไรเงี้ย คือชมไปอ่านมาว่า คือถ้าเป็นการฟอกผมอะเราใช้น้ำมันมะพร้าวได้ แต่ว่าถ้าเป็นการย้อมสีผมอะไรอย่างเงี้ย ห้ามใช้เพราะว่ามันจะย้อมสีไม่ติด เราก็มาเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผมกันก่อน จึ๊บ ก็แบบลูบไปค่ะ ชึบ 10 นาทีค่ะ ครบ 10 นาทีแล้วเราจะมาแบ่งผมกัน เราก็จะแบ่งครึ่งหัวที่ยังไม่เคยทำนะ แบ่งเป็น2ฝั่ง กิบไว้ เรามาเริ่มฟังฝั่งนี้ก่อนแล้วก็ แบ่งเป็นชั้นเหมือนกัน ทำจากข้างบนเลยนะ แบ่งผมเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมาผสมน้ำยาฟอกกัน อันนี้เป็นนิกาโอะนะ แม็กไลท์กับ Developer 9% ใส่ถุงมือก่อน โอ้ย เรียบร้อย เจาะ ชึบ มันจะบีบยากนิดนึงนะ แล้วก็ คน มันก็ได้ประมาณนี้ ว้าย มันก็ได้ประมาณนี้เลย เยอะมาก แล้วก็คนเลย คนจนเป็นเนื้อเดียวกันนะ ดูใกล้ๆ ชึบ ชึบ เราก็จะมาเริ่มกันเลย เราจะเริ่มตั้งแต่ ข้างหน้าก่อนเพราะว่า รู้สึกว่ามันเป็นจุดที่แบบคนมองเห็นได้ชัดเจนมากกว่า ก็จะเว้นโคนไปอย่างนี้นะ ประมาณ 1 เซนค่อยกลับมาลงทีหลัง ใช้มือเลยละกัน แล้วก็ดึงออกมา นี่ ทำไปฮะ ตอนนี้ก็ ใช้หมดแล้วนะ แต่ว่ามันไม่พออยู่ดีเพราะว่าผมเยอะ ดูดิ ดำอยู่เลย ก็คือมันลุ้นกันว่าจะยังไง แต่ยังไงก็ต้องฟอกอีกรอบอยู่ดี แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราก็รอเวลาอีก 45 นาที แล้วก็เราจะไปล้างผมกัน เมื่อกี้ก็สระเป็นแชมพูปกติไปก่อน เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ต้อง ฟอกอีกรอบอยู่ดี ตอนนี้เรามา ไดร์ก่อน ถ้าไดร์สีมันก็จะอ่อนลงกว่านี้ แต่มันก็ไม่เท่าอะ เห็นไหม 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 อันนี้ฟอกรอบแรกแบบ น้ำยาไม่พอ แล้วเดี๋ยวก็พักผมนิดนึงแล้วเราก็ค่อยฟอกกันต่อ วันนี้เป็นวันที่2ของการทำสีผมนะคะ ก็คือนี่ชมก็หมักน้ำมันมะพร้าวเหมือนวันแรกไว้แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย หมักไว้สักพัก แล้วตอนนี้ชมก็ผสมสีเสร็จละ เราก็มาเริ่มกันเลยเป็นการฟอกผมครั้งที่2นะ ทำทีละช่อเหมือนเดิม วันนี้ ก็ฉ่ำๆไปเลย ทุกคนจะสารภาพว่า เมื่อกี้หมักผมไม่ถึง คือแบบพอทาสีได้ทั้งหัวใช่ปะใส่น้ำยาฟอกได้ทั้งหัว แล้วแบบลองดึงผมเว้ย รู้สึกว่าน้องแบบ ไม่ได้อะก็เลยรีบไปล้าง คือตอนนี้ไม่รู้ว่าเป่ามาจะเป็นยังไงอะจะร้องไห้อะ ทุกคนก็คือตอนนี้เป่าผมประมาณหนึ่งแล้ว แต่ว่าน้องคนนี้เห็นไหม นางมีความแบบเกือบขีด เหมือนขีดไปแล้วอะแต่อันอื่นยังโอเค โอ้ยเมื่อกี้ใจเสียมากอะมันน้ำตาจะไหลอะ แต่โอเค ขอคิดดูแป๊บว่า ฉันจะไปต่อไหม แต่มันก็โอเคอยู่นะ ใจชื้นขึ้นมา ก็คือเราตัดสินใจทำต่อนะคะทุกคน แล้วตอนนี้เราจะทำแชมพูม่วงด้วยตัวเอง ก็คือเราดูมาจากคุณพี่คนนึง เดี๋ยวจะใส่ คลิปของพี่เขาไว้ใต้นี้นะ ก็คือตอนนี้เราจะใช้ ตัวนี้เป็น เหมือนแม่สีนะทุกคน สี 0.22 Violet เราจะเอามาใส่ แค่1เมล็ดถั่วเขียวนะ ใส่น้อยมาก ใส่แค่นี้เลย ใช้ Developer 9% ประมาณ 3 ฝา เอ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้ 1แล้วกัน 2 แล้วก็ 3 แล้วเราก็ใช้แชมพูของยี่ห้ออะไรก็ได้ บีบลงไป เยอะๆ ทุกคนก็คือเมื่อกี้ผสมอันนี้แล้ว แล้วพอรอเวลาใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นสีม่วงแบบนี้ แล้วอันเดี๋ยวนี้เราก็จะเอาอันนี้ไปสระผม แล้วก็จะออกมาดูว่ามันจะเป็นสีอะไรนะ ตอนนี้ก็ สระผมเสร็จแล้ว แต่เห็นไหมมันก็จะมีความ เอ๊ะ ด่างนะ ด่างมากเลย ทุกคนนี่ก็คือผมที่เสร็จแล้วนะ มันก็จะมีความด่างเพราะว่าเราฟอกผมแบบ ไม่สว่างมากพอเมื่อกี้แบบเหมือนผมมันจะกลายเป็นวุ้นน่ะ ก็เลยรีบไปล้าง ไม่ได้รอเวลาเลย มันก็เลยจะเป็นประมาณนี้ ก็คือสรุปนะคะว่า ผมเท่าชมเนี่ย ก็จะใช้ประมาณ 3 กล่อง เพราะว่าฟอก 2 รอบ แล้วราคากล่องละ 170 บาท 3 กล่องก็ 510 บาท แล้วก็รวมตัว แม่สีมันอีกเป็นหลอดละ 75 บาท ก็รวมทั้งหมดเป็น กี่บาทนะ เท่านี้ แล้วก็ ถ้าเป็นมือใหม่นะคะ ชมคิดว่า จะ ต้องแบบ ใส่น้ำยาให้มันชุ่มๆอ่ะ เพื่อที่สีมันจะได้สม่ำเสมอแล้วก็ไม่ด่างนะ สุดท้ายก็คือคนที่แบบผ่านการยืดผมหรือว่าทำเคมีหนักๆอ่ะ ไม่ควร จะแบบ มาทำตอนที่ผมยังพักได้ไม่ถึง 6 เดือนนะคะ ไม่งั้นผมจะเป็นวุ้นแล้วก็ช็อต แบบที่เห็นไปในคลิปนะ เดี๋ยวก็จะไปถ่ายให้ดูว่าถ้าออกแดดแล้วผมจะเป็นยังไง